คือร้านประจำตั้งแต่มาเอ่อตอนสามปีที่แล้วสามปีกับสี่ปีนี่แหละ เรามาแล้วทีนี้แบบ น้องชายอ่ะเขาชอบกินไก่ร้านนี้มากเลยแล้วเราก็จำมาตลอดว่าเราจะต้องกินมาเซี่ยงไฮ้แล้วเราก็ต้องกินร้านนี้ เนี่ยมีให้เลือกเยอะเลย เดี๋ยวตรงนี้เขาก็มาเติมแล้วมีพริกไทยดำมีซอสอ่าอะไรอ่ะ แล้วก็จำไม่ได้ เดี๋ยวเราจะซื้อกลับไปกินด้วยนะคะ พอเขาทอดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเอามาตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้ให้เรานะ นี่นะคะแล้วเขาก็ พอทอดเสร็จแล้วมันก็เป็นแบบนี้ เราจะมีสองน้ำจิ้มนะคะเป็นอ่า
放放进来一点，那个掉下去了，快点。
เหมือนมายองเนสแล้วก็
我我我把
ซอส มะเขือเทศ
这个
เดี๋ยวชิมดูก่อน
你弟弟从小吃到大的，就靠这个长长长肉的，好吃吧？好不好吃？我跟你说，你你就不要回去，那经常吃肉的吃不到。
อืมเป็นชอซอสมะเขือเทศนะคะ อร่อย 对，没有。
啊。嗯嗯，打我手上。
这个没事。
哎呦，哇，你又上船了吗？这个你这个酱。
มายองเนสคืออร่อยมาก
哎。
好吃吗？嗯。
你看你这个头发。
现在你这文静来了。
妈妈。啊，是是，
上我
还有口子吧你？
他买了一个
头发呢哈？
摩托车，你现在骑摩托车的，
啊，来呢？
就是说骑个电瓶车。
我的我来加油的。
嗯，
对呀，你要不把这个钱带回去。
嗯。哦，没事没事。
啊，
淀粉，
对，到时候最后手要装蛋再放进去。
然后放一点水是吧？
对对对。
哦，这要放辣椒吗？哦，不要。
不是，这个里面有辣椒的，
哦，放这个，哦，
还有豆豆瓣酱。
嗯，ใส่เป็นเอ่ออะไรนั้น
郫县豆瓣酱，这很有名的这个。
嗯，这是开始
哎呦操，真那个。
เติมน้ำลงไปนะคะ เป็นน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้หรือจะเป็นแบบน้ำอุ่นน้ำร้อนอย่างนี้ใส่ลงไปก็ได้นะคะ น้ำพริกเอ่ออะไรนะถั่ว ใส่เกลือลงไปนะคะ ทันทันทันมาแล้วนะคะ
没了。
อันนี้คือไทกัวลาเจียวจ้า
那个给你那个什么拍人物，
这带那个石石头上，那个没关系，那拿走了，那个。
读心术，读心术，辣椒那么多。
你在不在？你不在，晚上不带你飞。
这很辣的。